มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่ก็เชิด
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
กูรักมึงนะ
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ก็เมื่อกี้มึงบอกรักกูอะ
กูไม่เคยบอกรักมึงเลยเหรอ
เออมึงไม่เคยบอกรักกูอะ บอกอีกรอบมึงนะ
งั้นฟังดีๆไม่มีรีรันนะมึง
อืม
หยุด หยุดอะไรเป็นผู้ชายกับผู้ชายจูบกันทำไม
ยังไม่ได้จูบครับ
ยังไม่ได้จูบกันเลยครับ
อ๋อแล้วนี่เขาเรียกว่าจิ้นอ้าวไม่เคยมาทำพิธีกร
ไม่ไม่สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวฉันอยู่ตรงนี้เอง
ลูกสามแล้ว ลูกสามแล้วป้า
ตายแล้วหล่อจังเลยอ่ะ
ทำไมรู้สึกยังไง
ฮะ
หยุดจากวงการละครไปตั้งแต่ทุกวันนี้ละครมันต้องเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว
เอาหรอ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 
แน่นอนครับวันนี้
กลางเลยค่ะ
ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่แรงที่สุดในตอนนี้เลยขอต้อนรับมิวกับกัฟครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยซีนอะไรอ่ะจากละครเรื่องอะไรจากหนังเรื่องอะไรกันมัมชอบชอบ
ชอบไม่เคยดู
ฉันไม่เคยดูแบบนี้
สิบสิบกว่าปีที่ผ่านไปหยุดนี่คือเลี้ยงลูกอย่างเดียว
เลี้ยงลูกอย่างเดียวมาเห็นซีนเมื่อกี้อุ้ยอยากด้วย ไม่เออ
นี่ คุณรู้ตัวไหม
คะ
ลักษณะของคุณนี่คือสาววายนะ
จริงเหรอคืออะไร
อ่ะอย่างนี้ถือลักษณะสาววายไหม สังเกตปกติสมัยพวกเราวัยรุ่น
เออ
ผู้ชายกับผู้ชายจูบกันก็ต้องมีแต่ตุ๊ดแต่เกย์
เออ
อันนี้เขาเป็นผู้ชายทั้งคู่
เออ
แล้วคนที่ชอบให้ผู้ชายกับผู้ชายจิ้นกันน่ะ ก็คือสาววายทั้งหลายถูกต้องป่ะ
อ๋อ
ชอบให้เขาทำอ่ะไหนลองมองตาแล้วแบบเอาจมูกชนกันสิ เป็นอะไรใครเหยียบหยุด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  ใครเหยียบเท้าหนูกันคะ มีไหมลองดูนะฮะ
ฉันขอดูหน่อยนะฉันขอดูหน่อย
ลองดูเอาลองดูเดี๋ยวจะถามความรู้สึก ดู เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะอะไรนะ คนจีนนางตื่นเต้นเนาะ ไหนลองฉากที่เขาบอกว่าจิ้นระดับสิบเป็นยังไงมัมลองดู เมื่อกี้จิ้นระดับที่เท่าไหร่เมื่อกี้ระดับหนึ่งไหนลองจิ้นระดับสิบเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ
จะดีเหรอครับผม
อ่ะลองดู ลองดูไหนลองจิ้นระดับสิบแบบที่คิดเองเออเอง
กูขอโทษนะ
มึงขอโทษกูเรื่องอะไร
ผมตอบอะไรวะ
เอา
กูไปนอนกับปุยฝ้ายมา
แล้วมึงมีอะไรกับเขาหรือยังอะ
กูทำไม่ได้ มึงได้ยินไหมทานว่ากูทำไม่ได้ กูนอนได้แค่กับผู้ชายแค่แค่มึงคนเดียว
ตกลงมึงนอนได้กับผู้ชายทุกคนใช่ไหมไอ้ไทย
ลืมบทจำบทไม่ได้
ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยวขอถามนิดนึงเมื่อกี้นี่จากซีรีส์เรื่องอะไรคะ
จาก TharnType The Series ครับผม
TharnType The Series
ซึ่งที่บอกว่าตอนนี้มีคนดูย้อนหลังมากกว่าห้าสิบล้านวิวไปแล้ว
ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากๆเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายไปมากเลยครับผม
ใช่
ฮะ
ที่มีแฟนๆมาสนับสนุนมากขนาดนี้ครับ
อืม ใช่เห็นสนิทกันขนาดนี้อยากจะรู้จริงๆเลยว่าจะรู้ใจกันขนาดไหนเข้าคำถามข้อแรกเลยดีกว่าคำถามแรกเราจะถามมิวก่อน
อ่ะ
ครับผม
ถามว่าตุ๊กตาตัวใดเป็นของกลัฟ
อืม ทีมงาน
พิจารณาได้
ทีมงานหลอกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้หรือเปล่าคือให้ไม่ถามถามเฉยๆถามเฉย
ไม่บอกต้องตอบเลย
ไม่บอกต้องตอบเลย
ต้องตอบเลย
ดมกลิ่นก่อนอีกตัวนึงดมได้นะคะ
เอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เออดมได้ตัวไหนก็ได้ถือไว้เลยก็ได้
วันนี้ใหม่ไปปะเนี่ย ผมว่าอันนี้ครับผม
อันนี้
อ่า
ถูกหรือผิดฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วตุ๊กตาตัวนี้
ก็ถ้าตั้งแต่จำความได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
มันทำไมเออทำไมถึงรู้ว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นของ
ทำไมได้มาในอก
อันอันนี้
กราฟอ่ะ
คือน้องกัฟชอบฟุตบอลครับผม
อ๋ออ๋อ
แล้วไม่ใช่กลิ่นเหรอ
ก็ก็ไม่ได้ซักนานแล้วเหมือนกันนะ
ไม่รู้ แต่จำกลิ่นกัฟได้นะ
เอ้ย
อ่ะ
ค่ะ
ต่อไปทุกวันนี้ ผู้ชายต้องมีลิปสติกด้วย
ฮะ
จริงๆผู้ชายจะต้องมีลิปสติกด้วยทายข้อต่อไปดีกว่าว่าอันไหนลิปสติกของมิว
อ๋อ มีสามอันด้วย
ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ผมเอาอันนี้แล้วกันครับ
ก็คือลิปมันธรรมดาเนี่ยแหละ
อ่า
อ่ะอันไหนคือลิปสติกของคุณ
อันนี้ครับผม
อ๋อ
<laughs>
โห
หวานแหววมาก
จริงปะเนี่ยพี่
หวานมากอ่ะ
จริง อันนี้เป็นของแฟนๆเขาซื้อมาให้ครับผม
อ๋อ
แล้วก็เลยเอามาใช้
อ๋อมันเป็นลิปสติกหรือลิปมันเนี่ย
อ๋อ
เป็นลิปสติกมีสีครับผม
ลิปสติก
แล้วทาเองเป็นไหม
ก็ให้พี่ช่างแต่งหน้าทาให้
อ๋อเวลาออกกล้องอ๋อ
อ๋อแต่มีคนก็ซื้อมาให้ อ่ะอันนี้โอเคของใกล้ตัวแล้วอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีอะไรอีกฮะ
ทีมงานหลอกลิฟต์มันมา
ค่ะ
เหมือนจะมีคนแพ้นะเนี่ย
ไม่เป็นไรผมยอมโดนลงโทษอยู่แล้ว
ฮะ
เอางงเลยอันนี้
คืออะไรอ่ะร้านนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอาเลยนะเอาละค่ะเรามาทายใจต่อไปนะคะว่าต่อไปเนี่ยอันไหนคือของกราฟ
คือสบู่
ทีมงานโหด ทีมงานโหดมากเลยนี่คืออะไร
เออ ไอ้นั่นไง
สารส้ม
สั่ง
สารส้มสารส้มที่เขาไว้ทาจักแร้
พี่ไม่รู้จักสารส้มเหรอ
อ้าวเหรอครับ
ไม่รู้จักเหรอ
เออ อันเนี้ย
อ้าวผมนึกว่าแบบหินฮิมาลายา
นึกว่าเกลืออย่างนี้ดอกเกลือเกลือ
<laughs> นึกว่าเกลือครับผม โอ้ย จะรู้ไหมเนี่ย ไม่กล้าดมเลยเนี่ย
เขายังไม่ใช้เขายังไม่ใช้ เออหรือบางอันอาจจะใช้แล้วก็ได้บางอันอาจจะใช้แล้ว
อันนี้ผมไม่รู้นะ
อันไหนคือของกราฟ
ผมว่าอันเนี้ยมันแปลกไป
กราฟของของแปลก
อันนี้แปลกไปหน่อยครับผมผมว่า
เออ
สองอันนี้เหรอครับ
เอาอันไหน
โหกลิ่นใกล้เคียงกันมากเลย
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ผมว่าอันนี้แล้วกันกับชอบใช้อะไรง่าย
อ่ะ ใช่ไหมคะกราฟเบอร์สองใช่ไหม
ผิดครับผม
คืออะไร
ๆอันไหนฮะ
สารส้มครับ
นี่ก็
เห็นไหมบอกแล้วว่ากราฟชอบของแปลก
นี่คือใช้ยังไงอ่ะ
เอาไว้ทาดับกลิ่นจักรแล้
เออ ไม่แล้วทำไมถึงใช้สารส้มอ่ะ
หรอ
คือเหมือนกับว่าผมใช้มาตั้งนานแล้วคือมันใช้แล้วมันดับได้จริงๆครับ
ไม่แล้วเวลาผมผมขอถามได้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อฮะ
เวลาใช้ใช้ยังไงอ่ะ
เป็นก้อนอย่างนี้แหละแล้วก็ทา
ฮะ
ก็เหมือนโลออนเนี่ยเหรอ
ใช่เหมือนโรลออนธรรมดาเลยครับ
อันนี้คือทาตอนอาบน้ำป้าตอนอาบน้ำไป
ทาหลังอาบเสร็จครับ
อ๋อ
แล้วมันจะไม่บาดจักรแล้เหรออย่างเงี้ย
เอาพี่ก็หาเหลี่ยมด้านที่มันไม่ขรุขระดิ
หา
ไปทาด้านแหลมๆมันก็บาดหมดสิ
นึกยังไงถึงเริ่มใช้สารส้ม
เพราะผมรู้สึกว่าพอใช้นี้มันเหมือนกับ
เออ
เป็นเขาเรียกธรรมชาติเหมือนกับ
เออ
เหมือนกับมัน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 ไม่ได้เป็นเคมีครับ
อ๋
อ
มันใช้แล้วมั
ืม
อ
นดับได้จริงๆโหตั้งแต่ช่วงประมาณมัธยม
ใช้มานานแค่ไหนตั้งแต่เด็ก
วัยรุ่นแล้ววัย
ต้นแล้วครับ
อืมตั้งแต่
รุ่นวัยรุ่น
เพราะ
มต้น
เพราะช่วงมต้นคือผมจะเป็นคนที่เตะบอลบ่อยมากแล้วคือกลิ่นตัวผมจะแรงมาก
สารส้มเอาอยู่ด้วย
เอาอยู่
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปลองบ้างละ
ข้อต่อไปเนี่ยเป็นของใช้ใกล้ตัวเลยล่ะทายว่าอันไหนคือเสื้อของมิว
ผมว่าอันนี้
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมถึงว่าคิดว่าอันนี้
เพราะมันมีกลิ่นด้วย
เออ
จำกลิ่นเขาได้
ใช่ไหม มีกลิ่นไหม
มันมีกลิ่น
จริงเหรอและในของมิวคะ
<laughs> อันนี้ครับผม
อ๋อ โอ้ยกราฟฉลาดนะเนี่ย เออ
เย่
ก็เลยจำได้เพราะมีกลิ่น
จำได
มีกลิ่นครับ
้ อ๋อ
ทำไมอ่ะคุณจำกลิ่นเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันคุ้นคุ้นกลิ่นนี้มากกว่า
กลิ่น
อ๋อ
กลิ่นติดจมูกใช่ไหมติดจมูก
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วก็ได้กินบ่อย
เอาละค่ะสรุปเลยนะคะทั้งคู่หนึ่งต่อหนึ่งเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีบทลงโทษที่ทั้งคู่ต้องโดนด้วยกัน
อันนี้คือบทลงโทษที่ทั้งสองท่านได้เสมอกัน สาม สอง หนึ่งเปิดฮะ
โอ๊ย
หมูติดมันอร่อยจะ
ขอกิน
ใช
ตาย
ขอกินนี้ได้ไหม
ผม่ไม่ชอบกินมันนะ
อ๋อคุณจะต้องทานในสิ่งที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้าของคุณเพราะมันคือบทลงโทษ
เพราะอะไรกลัวหมูติดมันเพราะ
คือเหมือนผมไม่ชอบกินมันครับผมตอนเด็กๆเวลาทานพวกมันๆแบบใหญ่ๆผมกินแล้วอ้วกเลยครับ
อ๋อเหรอ
อร่อยมากเลยนะพี่
โอ้
มันกินไม่ได้จริงผมมันจะได้กลิ่นครับ
กินอะไรที่เป็นมันๆไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ไอไอนี่ยังพอว่าแต่ไอสตรอเบอรี่ที่มันน่ารักนะมันหวานนะทำไมคุณถึงไม่ชอบสตรอเบอรี่อะคุณกราฟ
เออ
ผมไม่ค่อยกินอยู่แล้วครับ
ทำไมอะ
ผมไม่ค่อยชอบแบบอะไรหวานๆเท่าไหร่ ด้วย
ไม่ชอบคือแบบว่ากินไม่ได้เลย
ก็คือกินได้ครับแต่คือถ้าสมมุติไม่มีใครบังคับให้กินก็จะไม่กิน
อ๋อแต่คือไม่ชอบ
อ๋อ
ใช่ก็ก็ไม่เชิงไม่ชอบแต่ก็ไม่กินครับ
ถ้าเลือกได้จะไม่กิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่คุณกินสตรอเบอรี่ได้ อีกคนหนึ่งกินหมูได้
ได้ครับผม
เออ
ครับ
อ่ะป้อนสลับป้อนกันเลยแล้วกันจบ
ส สลับกัน
เอาชิ้นเล็กๆหน่อยนะ
นี่จ้ะ
หนึ่ง สอง
ซ้ำ
สาม อืม
เอาละค่ะวันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องกราฟกับน้องมิวมากนะคะที่มาเติมความฟินความหวานให้กับพวกเราทุกคนขอบคุณมากค่
วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับผม
ะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะฮะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสหลังไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดี
มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่ก็เธอใจ มาแล้วค่ะ Let's go มาดูเธอแม่สิเธอ
โพลีพลัสจัดให้